กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มี วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกมเมอร์คำว่าเกมเมอร์เนี่ยมันคืออะไรนะครับ หลายๆคนก็คงจะไม่รู้จักกับคำนี้เกมเมอร์มันก็หมายถึงคนเล่นเกมนั่นแหละ ใช่นะครับ แค่คนธรรมดาที่เล่นเกม และมีปฏิสัมพันธ์กับเกมในทางที่ดี ก็สามารถเรียกว่าเกมเมอร์ได้แล้ว มันก็แบ่งออกเป็นหลายประเภทนะครับ เช่น casual gamer เกมเมอร์ที่เล่นเกมง่ายๆนะครับ เช่นเกมเพชรนะครับCandy Crush ไม่งั้นก็ไอ้พวก Angry Bird นะครับ แล้วก็ Hardcore Gamer ที่เล่นเกมยากๆ และก็ใช้เวลาเล่นนานๆ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ จะมีเกมเมอร์แบบไหนกันบ้าง ก็ไปรับชมรับฟังกันเลยเย้ อันดับ 5 เบนจามิน ควินส์เกมเมอร์ผู้ที่ใช้เครื่องดนตรีเป็น controller ในการเล่นเกม Dark Souls เขาใช้จอยกีตาร์นะครับสำหรับเกมพวกดีดกีตาร์อย่างเช่น Guitar Hero เนี่ยไม่ก็กลองไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งแผ่นเกมเต้นในการเล่นเกม Dark Souls เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบเกมนี้มาก และเขาคิดว่าจะต้องหาอะไรใหม่ๆ มาเพื่อให้มันตื่นเต้นในการเล่นเกมนี้ เขาจึงเริ่มจับนู่นนี่นั่นนะครับมาทำเป็น controller ซะเลย แถมเขายังเล่นเกมนี้จนจบอีกด้วย แหม่เกมนี้ผมใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์ธรรมดาเล่นเนี่ยยังเล่นไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ ยากเกิน
Movement is controlled using the whammy bar on the guitar. So letting go means go forward, pushing down means stop or go backwards. And then I have 5 buttons up here. So I have one button for attack, one button to roll. Oh, thank God. I just speak the words and the things happen eventually. Forward, lock.
อันดับ 4 เชอร์เล เคอรีทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าไม่แก่เกินเรียนใช่หรือเปล่านะครับ แต่สำหรับเธอคนนี้แล้วคงจะใช้คำว่าไม่แก่เกินที่จะเป็นเกมเมอร์ครับ ตามนั้นเลย ปีนี้เธอก็มีอายุ 81 ปีแล้ว มีลูกชาย 3 คน มีหลานอีก 4 คน และก็มีเหลนอีก 1 คน เมื่ออายุเริ่มมากขึ้นนะครับ คนเฒ่าคนแก่หลายคนเนี่ยก็เริ่มหางานอดิเรกทำในยามว่าง และการเล่นเกมมันก็เป็นงานอดิเรกที่น่าสนใจของเธอ อีกอย่างนะครับ เธอไม่ได้เล่นเฉยๆ แต่ยัง stream อัพลง YouTube อีกด้วย นั่นก็หมายความว่าเธอไม่ใช่แค่เกมเมอร์ แต่เธอยังเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนั่นเอง ส่วน channel ของเธอนั้นก็มียอด sub มากถึง 240,000 คนเลยทีเดียว เกมที่เธอโปรดปรานก็คือนะครับ Skyrim และตอนนี้เธอก็กำลังลองเล่น Fallout 4 อีกด้วย
Why am I not able to step on them just because I have a gun out?
Stupid.
อันดับ 3 ไทโย สตรีโอ เกมเมอร์ผู้ไร้ซึ่งแขนขา ไทโยก็เกิดเป็นเด็กพิการมาตั้งแต่กำเนิด เขาอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ประเทศอินโดนีเซีย และเขาก็เหมือนกับเด็กส่วนใหญ่ทั่วไป ที่ชื่นชอบในการเล่น videogame ในระหว่างที่มิมี่แม่ของเขาตั้งครรภ์อยู่ เธอก็ยังไม่รู้ว่าลูกของเธอไม่มีทั้งแขนและขา จนกระทั่งคลอดออกมาแล้ว ก็ยังไม่มีใครบอกกับเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งไม่นานนัก เธอก็รู้ว่าลูกของตัวเองพิการ ในตอนแรกเธอก็ตกใจมาก แต่เธอก็ปรับตัวเข้าใจยอมรับได้รวดเร็วเช่นกัน หลังจากที่ไทโยกลับมาจากโรงเรียน เขาก็จะมาเล่นเกม PlayStation ที่บ้าน โดยใช้หัวไหล่กับคางในการบังคับ controller ซึ่งบางครั้งเขาก็ใช้ปากและฟันอีกด้วย
Itu yang udah lahir normal semua. Sekarang ya yang bungsu gitu, nggak tahu bidan nggak bilang apa-apa, katanya normal.
อันดับ 2 อดัม ลูป ผู้ที่เกิดมาพร้อมกับความผิดปกติทางพันธุกรรมที่ระบบประสาท และระบบประสาทอัตโนมัติของเขาก็มีปัญหา ซึ่งมันพบได้น้อยมาก และสำหรับทางนิตินัยแล้ว ลูปก็ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มคนตาบอดและคนหูหนวกอีกด้วย ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เวลาที่เขา stream เกม เขาต้องนั่งเอาหน้ามาใกล้กับจอคอมมากๆ และนั่นเองมันก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างน่าเศร้าสำหรับเขา เพราะเวลาที่เขาเล่นเกม เขาก็จะโดนเพื่อนร่วมทีมเกลียด แต่ลูปก็พยายามอธิบายว่าที่เขาพูดไม่ได้ตอนเล่นเกมนั้น มันเป็นเพราะว่าร่างกายของเขามันไม่อำนวย แต่ทว่าลูปก็โดนเตะออกจากเกม หลายคนก็คิดว่ามันเป็นเพียงข้ออ้างหรือเปล่า จนมีคนเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ในเว็บ Reddit ไม่นานนักเรื่องราวของลูปก็โด่งดัง จนมีสตรีมเมอร์หลายคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ มีการจัด donate ขึ้น และทางลูปเองก็ไม่เคยย่อท้อ เขาพยายามที่จะพิสูจน์ และก็ทำลายอุปสรรคด้านร่างกายของเขาเสีย เขาขยันฝึกฝน และกำลังจะได้กลายเป็นผู้เล่นในตำนานเกมนี้แล้ว
Alright, this is easy.
อันดับ 1 สเวน เกมเมอร์ตาบอด ที่เข้าแข่งขัน e-sport ทั้งๆที่เขาตาบอดนะครับ แต่กลับสมัครเข้าร่วมการแข่งขัน Street Fighter V ในประเทศสเปน ที่มีชื่อว่า Sonic Boom Tournament ซึ่งในตอนแรกๆนั้น เขาต้องเจอกับคู่ต่อสู้ระดับต้นๆ นั่นก็คือมูซาชิ ที่เป็นถึง1ใน 3 ตัวเต็งของการแข่งขันนี้ แต่ใครจะเชื่อว่าเกมเมอร์ตาบอดอย่างเขา สามารถล้มตัวเต็งและก็ผ่านเข้ารอบไปได้ หลังจากแมตช์ดังกล่าว เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าที่เขาเล่นเกมได้ เพราะว่าเขาใช้หูในการฟังเพียงอย่างเดียว เขาเล่าว่าตัวเองตาบอดมาตั้งแต่อายุ 5 ขวบ จากโรคมะเร็ง เขาจึงไม่สามารถเล่นเกมได้เหมือนกับเด็กคนอื่นๆ แต่มันก็ยังมีเกมหนึ่งที่เขาเล่นได้ แม้จะใช้แค่การฟังเสียง นั่นก็คือ Street Fighter 2 ในเครื่อง Super Famicom หลังจากนั้นเขาก็เป็นแฟนเกมซีรีส์นี้มาตลอด รวมไปถึงเกมต่อสู้อื่นๆอีกด้วย จนกระทั่งมาถึง Street Fighter V ซึ่งเขาชอบมันมาก เพราะว่าระบบ Sound Effect ในเกมนี้มันสมจริง มันทำให้เขาเล่นเกมได้ง่ายขึ้น ในการแยกแยะตำแหน่งศัตรูจากเสียง ว่ามาจากทางซ้ายหรือทางขวา ใกล้ไกลแค่ไหนแล้ว รวมถึงเสียงในการโจมตีของคู่ต่อสู้ ไม่ว่าจะโจมตีหนักหรือว่าโจมตีเบา เพื่อเขาจะได้ออกท่าจู่โจมสวนได้ถูก
Tatsus, but
Oh, okay.
Musashi is gonna wait for that. He got the first round against Musashi.
Yeah, oh, Kuma jumps in.
Ooh, and he gets the XDP! Sven!
Yo, Sven!
Sven coming with his Ken.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมเมอร์แปลกๆ ท่านผู้ชมชอบอันดับไหนนะครับ หรือว่าอยากให้ผมทำเรื่องอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ลงไว้ข้างล่างได้เลย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่กับสาระแทบไม่มี part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เย้วู้ฮู้